ตอนเด็กๆ พวกคุณเคยถูกถามไหมว่า
กอล์ฟ โตขึ้นลูกอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักฟุตบอลครับแม่
นั่นแหละครับ คำตอบของเรามักจะไม่ตรงใจพวกผู้ใหญ่สักเท่าไหร่ ผมก็เลย โกหก
กอล์ฟ แม่เคาะประตูห้องไม่ได้ยินเหรอลูก
เออไม่ได้ยินเลยครับแม่ สงสัยผมตั้งใจอ่านหนังสืออยู่อะครับ
ดีนะที่ลูกแม่ไม่ได้ติดเกมเหมือนกับลูกป้าสีดาข้างบ้านอะรายนั้นน่ะวันวันหมกตัวแต่เล่นเกมอยู่ในห้องทั้งวัน ป้าสีดาแกก็กลุ้มใจโทรปรึกษาแม่อยู่บ่อยๆอะ เห็นป้าแกบอกว่าลูกแกอยากจะเป็นนักเกมอะไรนี่แหละ อืม เอาแต่เล่นเกมจะไปหางานอะไรที่ไหนทำได้ เฮ้ยนึกๆแล้วก็หนักใจแทนป้าแกเนาะ สวัสดีค่ะ ก๊อฟ เดี๋ยวแม่จะต้องออกไปก่อนนะแม่มีธุระสำคัญที่ต้องจัดการที่บริษัทอะ
ได้ครับแม่
แล้วก็อย่าลืมกินยาบำรุงด้วยล่ะ
ครับผมจะกินให้หมดเลยฮะ
รักลูกนะจ๊ะ
รักแม่ครับ
แม่มึงไปแล้ว
พี่ตกใจหมด ยังไงก็ขอบคุณมากที่ให้ยืมห้องพี่
ไม่เป็นไรมึงก็น้องกู สรุปตกลงนะ งั้นพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นมาเจอที่ห้องซ้อมด้านล่างนะเว้ย กูจะได้บอกทุกคน
ได้พี่ ขอบคุณมากนะที่ให้โอกาส
เออ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะพี่
เจอ
เจอกันครับ
เจอครับ
เอาขนมไหมพี่
เอาเลยทุกคน วันนี้กูมีเรื่องสำคัญจะมาบอก
ทำไมพี่ต้องจริงจังด้วยวะ
ก็เรื่องมันสำคัญ กูก็ต้องจริงจังสิวะ
อ่าอ่ะ ว่ามาเลยพี่
หลังจากวันนี้ ไอ้ก๊อฟ จะมาเป็นโค้ชแทนกู
อ้าว จริงไหมเนี่ยพี่
เฮ้ย เจ๋งสัส
เอาแล้ว อย่างนี้ใครจะเล่นตำแหน่ง support แทนกอล์ฟอะพี่
กูว่า ต้องเป็นไอ้ปาย
ผมอ่ะพี่
เออจริงสิวะ ไอ้ก๊อฟ มึงมีของอะไร มึงงัดออกมาให้หมด กูมั่นใจในตัวมึง ไปแค่นี้แหละแยกย้าย
พี่แน่ใจแล้วเหรอว่าจะเอาไอ้กอล์ฟมาเป็นโค้ชแทนพี่ ไอ้กอล์ฟมันไม่มีประสบการณ์ พี่รู้ได้ไงว่ามันจะเป็นโค้ชที่ดีพี่รู้ได้ไงว่ามันจะเป็นโค้ชที่ดีพี่รู้ได้ไงว่ามันจะเป็นโค้ชที่ดี
ผมเชื่อว่าแผนการที่เราทำกับพี่บูมมันเจ๋งอยู่แล้ว และผมจะไม่เปลี่ยนแผนการที่พี่บูมวางเอาไว้ แต่เราจะมีแผนสำรอง และผมขอเรียกแผนการนั้นว่า เอาแต่ป้อม เราจะใช้แผนการนี้ก็ต่อเมื่อสถานการณ์ของเราเนี่ย แย่ถึงขั้นที่จะต้องแข่งเกมที่สาม Supporter ไอ้ปาย มึงต้องเลือกซีเนียล ไอ้อัด มึงต้องเลือกยีนามายืนเลน Dark Slayer ส่วนเลนกลาง ไอ้บีม มึงต้องเลือกดีแลก และไอเดี่ยว ปกติมึงเล่น carry แต่ในครั้งนี้เราจะไม่เอาตัวตีไกล มึงต้องเลือกเวเลส และคนสุดท้าย พี่เจด นาคอส ในช่วงต้นเกมเนี่ย เราจะไม่ได้เปรียบ แต่ก็ไม่เสียเปรียบ
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ไอ้ปาย มึงต้องใช้ Active Spender ลงที่ไอเดี่ยวเพื่อยื้อเวลา
เฮ้ยเฮ้ย
ให้พี่เจดที่กำลังเคลียร์
ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
creep ที่เลนกลางอยู่เนี่ย
สวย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 
มาช่วยได้ทัน สถานการณ์กลางเกมเนี่ยอาจจะดูแย่ ทุกคนต้องมีสติ
เชี่ยบีม
เพราะว่าเราเนี่ย
ทำไมเมื่อกี้ไม่เข้าวะ
ยังได้ป้อมจากฝั่งนู้นจากการแยกดันของพี่เจด
จะเข้ายังไงอ่ะพี่เข้าไม่ได้
และยิ่งตอนท้ายเกม สถานการณ์ของเราอาจจะดูแย่ยิ่งกว่าเดิม
เฮ้ยเฮ้ยมันเอา
เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะโซนป่าของเราไว้ทั้งหมด
dark อยู่ เดี๋ยวอย่าเข้าพี่พี่เดี๋ยวอย่าเข้ามันเอาโซนไว้หมดแล้วพี่เออพี่การในบ้านเถอะ
ทำให้เราไม่สามารถแย่ง Dark Slayer หรือว่า Abyssal Dragon ได้
เฮ้ยพี่มันปล่อยมังกร
พี่เจด พี่ต้องรอแยกดันอยู่ที่เลน Dark Slayer ส่วนพวกมึงทุกคนจะต้องรอตั้งรับอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่ง สองสามสี่ห้ามันอยู่ห้ามันอยู่ห้าเอาเร็วเร็วเร็วเลย
พวกมึงจะต้องยื้อเอาไว้ให้นานที่สุด ยื้อเอาไว้ทำยังไงก็ได้
กลับกลับ
ไม่ให้ฝั่งนู้นเนี่ยกลับบ้านได้ทัน ถ้าเราทำแผนการนี้สำเร็จ เราชนะแน่นอน
พี่เจพี่เจเอาเลยมันกลับไม่ได้
ตีตีจบเลยจบเลย
ตี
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 ฮิวทันนะโชคดีบอกเลย
เฮ้ยก๊อฟ
ทุกคนเก่งมาก พี่เจดสุดยอดอะพี่
ขอบใจว่ะ ก๊อฟ ถ้าพวกกูไม่ได้มึงก็เคว้งเหมือนกันนะเว้ย แต่วันนี้พวกเราฟอร์มดีว่ะ เออ พรุ่งนี้เราออฟไลน์ก็เต็มที่แล้วกัน
เต็มที่พี่
อีกแค่วันเดียวเว้ย
สู้ๆครับ
ผมกลับก่อนนะพี่
ก๊อฟ ไปไหนของมันวะ นี่ไปไหนวะ
แม่เข้ามาได้ยังไงครับ
นี่อะไร บอกแม่มาให้หมด หยุดโกหกแม่ได้แล้ว
ก๊อฟขอโทษแม่ ก๊อฟรู้ว่าแม่ไม่ชอบสิ่งที่ก๊อฟทำอยู่แต่ ก๊อฟไม่อยากทำให้แม่เสียใจ
ก๊อฟ แม่มีลูกชายอยู่คนเดียว แล้วลูกก็รู้ ว่าแม่ให้ลูกเรียนบริหารธุรกิจไปเพื่ออะไร
แม่ก็แต่พูดสิ่งที่แม่ชอบมาโดยตลอด ขนาดก๊อฟบอกว่า ก๊อฟชอบเตะบอล แม่ก็ไม่ชอบ แล้วแม่จะให้ก๊อฟทำยังไงอ่ะนอกจากโกหกแม่เพื่อให้แม่สบายใจอ่ะ แต่ตอนเนี้ย ก๊อฟรักอาชีพนี้ ก๊อฟอยากเป็นโค้ชเกม
แต่แม่ไม่เคยสอนให้ก๊อฟโกหกแม่แบบนี้นะ เพราะไอ้เกมบ้าๆบอๆพวกนี้ใช่ไหมที่ทำให้ลูกของแม่เป็นแบบนี้อะ แม่ขอเถอะนะก๊อฟ เลิกทำทุกอย่างที่ทำอยู่ตรงนี้ เลิกซะ
แม่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าสิ่งที่ก๊อฟทำอยู่อ่ะ มันให้อะไรกับก๊อฟบ้าง แม่รู้ไหมว่าแม่ไม่เคยสนใจความฝันของก๊อฟเลยแม่เอาแต่พูดเรื่องธุรกิจให้ก๊อฟเรียนธุรกิจให้กลับไปช่วยงานที่บ้าน แต่สิ่งที่ก๊อฟทำอยู่เนี่ย ก๊อฟมีความสุขมาก มากกว่ามานั่งเรียนธุรกิจที่แม่บอกให้ก๊อฟทำอีก แต่ขอแค่ครั้งนี้แม่ และก๊อฟจะพิสูจน์ให้แม่เห็น ว่าสิ่งที่ก๊อฟทำอยู่เนี่ย มันไม่ได้ไร้ประโยชน์
กูเชื่อว่าไอ้ก๊อฟแม่งไม่ทิ้งเราหรอก
ไปเถอะ ไอ้ก๊อฟมันคงเทเราแล้วล่ะ
ดีไปเถอะ
คุณกอล์ฟเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดในวงการเกม อีสปอร์ต อะไรทำให้คุณกอล์ฟมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ครับ
ดูซ้ำไปซ้ำมายังไม่เบื่อเหรอครับแม่
ให้แม่ดูอีกกี่ล้านรอบแม่ก็ไม่มีเบื่อหรอกลูก แม่ภูมิใจในตัวกอล์ฟมากนะ
พอกอล์ฟเก่งใช่ไหม
อืม มากินข้าวกันแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ต้องปล่อยให้คนแก่ต้องรอคิกเกอร์รอนานอยู่อย่างเงี้ย ตามตัวยากนะเราเนี่ยเพราะโค้ชมือทอง
รอแป๊บเดียวเองแม่
แป๊บเดียวอะไร นี่แม่รอมาตั้งหลายนาทีแล้วนะ
อืมเป็นนาทีเองนึกว่าเป็นชั่วโมง
อืมแปลว่าอีกหน่อยแม่ก็ต้องรอเราสิใช่ไหม
ไม่รอครับแม่